สวัสดีครับ วันนี้พบกับครูโมนะครับในรายวิชานาฏศิลป์นะครับเด็กๆชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ทุกคนนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็ยังอยู่เรื่องของประวัติละครไทยครูโมก็จะมาทบทวนนะครับ ความหมายของละครไทยให้ฟังนะครับ ละครไทยหมายถึงอะไรครับนักเรียน ละครไทยหมายถึงการแสดงศิลปะที่ผูกเป็นเรื่องเป็นราวมาจากประสบการณ์จินตนาการของมนุษย์ แล้วนำเสนอต่อผู้ชมโดยผู้ชมให้ข้อคิดคติสอนใจจากการแสดง ซึ่งสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ อันนี้คือละครนะครับ สังเกตว่าละครนะครับที่เราชมนะครับ ก็จะมีข้อคิดต่างๆที่สามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้นะครับ เช่นการทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่วนั่นเอง ความเป็นมาของละครไทยนะครับ ถ้าพูดถึงความเป็นมาก็มีมาตั้งนานแล้วนะครับ มาดูสมัยแรกเลยนะครับ นั่นก็คือสมัยน่านเจ้า ในสมัยนี้นะครับ มีการสันนิษฐานว่าละครเรื่องแรกที่นำมาแสดงคือเรื่องมโนรา พอสมัยน่านเจ้า ก็ มาต่อสมัย สุโขทัย สมัยสุโขทัยนะครับ เป็นการแสดงฟ้อนรำ และการแสดง ละครแก้บน แสดงว่าละครแก้บนก็เกิดขึ้นในสมัยสุโขทัยนะครับ ต่อจากสมัยสุโขทัยคือสมัยอยุธยา สมัย อยุธยานะครับ เกิดละครชาตรี ละครนอกละครใน เรื่องที่นำมาแสดง เช่น อิเหนารามเกียรติ์ สังทอง ซึ่งเจริญรุ่งเรืองมากในสมัย พระเจ้าอยู่หัวบรมโกศนะครับ อันนี้ในสมัยอยุธยาก็ เกิดละคร อิเหนา รามเกียรติ์ สังทอง นะครับ เป็นละครนอก เกิดขึ้นละครนอกละครใน ละครชา ละครนอกละคร นอก ละครนอกละครในละครชาตรีนะครับ ก็พัฒนามาเรื่อยๆนะครับ เด็กๆ อันนี้ครูโมมาสรุปให้ฟังอีกหนึ่งรอบนะครับ ต่อมาสมัยกรุงจนกรุงธนบุรีนะครับ สมัยกรุงธนบุรีได้พระราชนิพนธ์ละครเรื่องรามเกียรติ์ไว้สี่ตอน นั่นก็คือตอน พระมงกุฎประลองสอน ตอนหนุมานเกี้ยวนางวาริน ตอนท้าววลีวราชว่าความ ตอนทศกัณฐ์ตั้งพิธี จายกฎนะครับ อันนี้เราได้เสียกรุงศรีอยุธยาไปนะครับ พระเจ้ากรุงธนบุรีเนี่ยก็ได้ รวบรวมนะครับศิลปินนะครับ ผู้ที่มีความรู้ความสามารถในเรื่องของการละครนาฏศิลป์ไทยต่างๆนะครับ เพราะว่า เป็นการเรา โดน ข้าศึกนะครับ ก็ ผู้ที่มีความรู้ก็กระจัดกระจายตามพื้นที่นะครับ พระองค์ก็รวบรวมแล้วก็แต่งบทพระบทพระราชนิพนธ์นะครับ ไว้ในเรื่องรามเกียรติ์ไว้ สี่ตอนนะครับ สมัยรัชกาลที่หนึ่งนะครับ ก็ มาเรื่อยๆนะครับ จนสมัยรัชกาลที่หนึ่งก็ฟื้นฟูการละครไทยนะครับ และทรงพระราชนิพนธ์บทละครเรื่องอุณรุตรามเกียรติ์อิเหนา ต่อมารัชกาลที่สองนะครับ ทรงปรับปรุงละครในละครนอก เป็นละครไทยที่เป็นยุคละครไทยที่มีความเจริญรุ่งเรืองมากที่สุดนะครับ ในสมัยนี้ก็เกิดละครต่างๆ เกิดขึ้นทั้งการแต่งประพันธ์แต่งเนื้อเรื่องนะครับ ในวรรณคดีอย่างเช่นสุนทรภู่นั่นเองนะครับ เป็นผู้แต่งที่เกิดขึ้นในสมัยนี้นะครับ สามนะครับรัชกาลที่สามนะครับ ทรงยกเลิกละครใน เกิดละครหลวงเจ้านายขุนนางอย่างแพร่หลาย รัชกาลที่สี่นะครับ การละครเริ่มเจริญรุ่งเรืองขึ้น มีการติดมีการจัดตั้งนะครับ ภาษีมหรสพเรียกว่าภาษีโขนละคร รัชกาลที่ห้านะครับ ทรงสนุสนับสนุนนะครับ คณะละครเอกชน รัชกาลที่หก มีการจัดตั้งกรมมหรสพ รัชกาลที่เจ็ด ย้ายกรมมหรสพไปสังกัดกรมศิลปากรนะครับ รัชกาลที่เก้านะครับ จนถึงปัจจุบันนี้ละครไทยก็มีการปรับปรุงรูปแบบ ขึ้นนะครับ ให้ทันสมัยเพื่อต้องการความต้องการของผู้ชมนะครับ แล้วก็การนำเทคโนโลยีต่างๆเข้ามาประกอบการแสดงทำให้การแสดงนาฏศิลป์ไทยนะครับ มีความตื่นตาตื่นใจ แต่ก็ยังคงเป็นนะครับเอกลักษณ์โดย กรมศิลปากรและวิทยาลัยนาฏศิลป์นะครับ เป็นผู้ดูแล ความสำคัญของละครไทยนะครับ ละครสะท้อนถึงวิถีชีวิตของมนุษย์นะครับ ในเรื่องของ เรื่องดีเรื่องที่ไม่ดีที่เกิดขึ้นในสังคม ละครช่วยพัฒนาอารมณ์สติปัญญาจิตใจของมนุษย์ ละครสอดแทรกข้อคิดที่มนุษย์สามารถนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับ ละคร สร้างความบันเทิงสนุกสนานผ่อนคลายให้กับมนุษย์ อันนี้ดูคนสำคัญนะครับของวงการละครไทยที่ได้กล่าวถึงนะครับ พระเจ้า บรมวงศ์เธอนะครับ พระองค์เจ้าวรนากร กรมพระนราธิปประพันธ์พงศ์ ประสูติเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อย สองพันสี่ร้อยสี่ นะครับ เป็นพระราชเป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระจอม พระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว กับจอมมารดา เขียน พระองค์เป็นนักกวีนะครับ นักประพันธ์ที่มีความปรีชาความสามารถมาก ทรงพระนิพนธ์บทละครสร้อยคอที่หายไป และเรื่องสาวเครือฟ้าที่ได้รับความนิยมมาก ทรงแปลจดหมายเหตุ ลาลูแบร์นะครับ ณรางกูโรวาทนะครับ และทรงใช้นามประกาว่า ประเสริฐอักษรนะครับ และทรงก่อตั้ง โรงละครนะครับ ปรีปรีดาได ปี โรงละคร ปรีดาลัยนะครับ ขอโทษนะครับนักเรียน ซึ่งเป็นโรงละครแห่งแรกของประเทศไทยด้วย พระองค์ก็นะครับประพันธ์แล้วก็สิ้นพระชนเมื่อวันที่หนึ่งตุลา สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ นะครับ ทรงได้ยกย่องให้เป็น บิดาแห่งละครร้องนะครับ อันนี้ก็ ท่านก็เป็นศิลปินที่มีความ รู้ความสามารถนะครับ อ่านะครับนักเรียน อันนี้เป็นคุณค่าของงานละครไทย ละครไทยมีคุณค่าต่อสังคมนะครับ ช่วยพัฒนาสติปัญญาอารมณ์จิตใจ และสะท้อนถึงวิถีชีวิตของคนในท้องในสังคมนะครับ เป็นคุณค่าด้านประสบการณ์นะครับ การเรียนรู้ การดำเนินชีวิต การอยู่ร่วมกัน แล้วก็นะครับ ฝึกความคิดจินตนาการ ซึ่งเป็นคุณค่าที่จะผู้ชมจะได้รับจากนะครับ เมื่อการได้ชมละครไทย โอ้โห ถ้าพูดถึงละครไทยนักเรียนอธิบายให้ฟังไม่หมดหรอกครับตอนนี้ก็ในส่วนของละครนะครับ อธิบายง่ายเลยครับ ละครก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ โดยที่ประพันธ์ขึ้นและประสบการณ์นะครับ และพัฒนามาจากการเล่านิทานด้วยนะครับ วันนี้ครูมาสรุปนะครับ เรื่องของประวัติการละครนะครับ ซึ่งในสัปดาห์ก่อนเราก็ได้เรียนของท่านผู้หญิงแพ้วสนิทวงศ์เสนีนั่นเองนะครับ สัปดาห์นี้ก็สมัยนะครับต่างๆ สมัยน่านเจ้า สมัยสุโขทัยอยุธยานะครับ แล้วก็ในวันนี้นะครับผมก็ขอตัวไปแล้วนะครับ ก็ขอนักเรียนตั้งใจทำข้อสอบนะครับ เราเจอกันนะครับ สวัสดีครับ